สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเนี่ยนะครับ ผมบอมนะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยบอมอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ บอมมีรถหนึ่งคันนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าเพิ่งจะเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ไม่ใช่รุ่นที่ไหนนะครับผมก็คือเป็นการเอารถของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมาตกแต่งใหม่เพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่ ชื่อรุ่นว่า XHamer นั่นเองนะครับ Ford ใจดีครับ ร่วมมือกับแบรนด์ Hamer นะครับผมนำชุดอุปกรณ์ตกแต่งแท้ๆจาก Hamer ติดตั้งแบบนี้ให้เราจากโรงงานเลยเนี่ยจากปกติแล้วเนี่ยถ้าแต่งแบรนด์ Hamer แบบนี้จะต้องมีแน่ๆครับ หกเจ็ดหมื่น แต่วันนี้ Ford ใจดีนะครับผมให้ลูกค้าเพิ่มอีกแค่ สองหมื่น บาทครับ ติดตั้งชุดอุปกรณ์ตกแต่งจาก Hamer แบบนี้ไปให้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาเจาะรายละเอียดกันนะครับว่าสำหรับตัว XHamer นะครับผมที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก่อนรับชมคลิปนี้นะครับบอมต้องขอรบกวนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และมาคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับหากพี่ๆท่านใดที่อยากจะทราบโปรนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีโปรอะไรบ้างดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวบอมบอกท้ายคลิปทั้งหมดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับคันที่อยู่ด้านข้างของบอมคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น XHamer นะครับพื้นฐานของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะราคาเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นครับพี่ๆตกแต่งแบบนี้ให้เรามาจากโรงงานเลยนะครับผมลูกค้าเนี่ยเพิ่มเพียงแค่ สองหมื่น บาทเองนะครับจากปกติแล้วเนี่ยตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาดูกันว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมสำหรับ XHamer คันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ พื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์เดิมๆเหมือนของตัว เอ็กซ์ แอล เอส เลยนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านนอกตัวรถเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือจะเป็นตัวกระจังหน้าเลยนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ Ford ได้ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับผมตัวฟอนต์ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยเหมือนกับตัวรุ่นพี่ Raptor วี หก เลยนะครับแต่เปลี่ยนสีนะครับจากสีของ Raptor เนี่ยคือเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับเออผมจะเรียกว่าเป็นสีเทาแลมโบแล้วกันนะเออมันคล้ายกับสีเทาแลมโบมากเลยนะสวยงามมากเลยนะครับทั้งกระจังหน้าเนี่ยคือดีไซน์ใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัว XHamer คันนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวชุดฝากระโปรงนะครับได้ติดตั้งอะคริลิกเพิ่มเติมเข้าไปตัวอะคริลิกเนี่ยมาจากโรงงานเลยนะครับผมเขียนคำว่า Ranger นะเหมือนตัวรุ่นพี่ Stormtrak นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัว XHamer คันนี้นะฮะในส่วนของตัวโคมไฟก็ยังคงเป็นโคมไฟแบบ C-Clamp อยู่เช่นเคยนะครับผมมาพร้อมกับไฟ Multi Reflector ซึ่งมีไฟต่ำและไฟสูงอยู่ในตัวนั่นเองนะฮะและถัดมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมสามารถใช้งานได้จริงนะครับนี่เป็นในส่วนของตัวด้านหน้านะครับที่ต้องบอกเลยว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับตัว XHamer ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวฝั่งทางด้านข้างกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวบอมจะพามาชมนะ เริ่มต้นกันที่ในส่วนของตัวคิ้วล้อกันก่อนเลยนะครับ คิ้วล้อเนี่ยก็คือเป็นคิ้วล้อที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะ แต่แต่ว่าตัวแม็กและยางยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ เออ ไม่ได้มีการเพิ่มอัปเกรดแต่อย่างใดนะครับ ขนาดของยางเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นั่นเองเนาะ เออ บอกเลยว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อรุ่นนี้ไปนะครับ สิ่งแรกเลยที่ควรต้องเปลี่ยนนั่นก็คือตัวล้อแม็กแล้วก็ตัวยางนั่นเองนะ เออ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กยางจริงๆมันก็หล่อแล้วนะ นี่เป็นหนึ่งล้อตัวอย่างนะครับ ที่ลูกค้าสามารถเอาไปติดตัว XHamer ได้นะครับ ล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ผมขนาดของยางอยู่ที่ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ วงล้อเนี่ยคือขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ยางตัวนี้เนี่ยก็คือติดลบอยู่ที่ offset ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งได้นะ ถ้าชอบแบบสไตล์ออฟโรดนะครับ นี่เป็นหนึ่งงานตัวอย่างนะครับสำหรับล้อที่ลูกค้าจะเอาไปติดตั้งสำหรับตัว XHamer นะครับ ล้อแบบปกติทั่วไปนะครับผมสีก็จะเป็นสีม่วงสีแดงสีดำเนี่ยเรามีให้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็นงานล้อฟอร์ดนะครับผมหรือจะเป็นงานล้อตัว Flow Forming เราก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าอยากจะได้แบบไหนเนี่ยก็สามารถแจ้งรายละเอียดบอมได้นะครับสำหรับตัว XHamer ครับ แต่พี่ๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนชุดกันชนหน้าไปของ Hammer เปลี่ยนบันไดท้ายไปของ Hammer มันจะหล่อขนาดไหนนะครับเอออันนี้ต้องลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อแม็กยาง แล้วก็เปลี่ยนใส่ชุดหน้าเหล็กใส่กันชนหลังเหล็กใส่บันไดเหล็กของ Hammer แบบนี้ ก็สามารถติดต่อทักหาบอมได้นะครับ เดี๋ยวบอมส่งใบเสนอราคาไปให้นะ มาดูฝั่งทางด้านข้างรถกันบ้างนะครับ ผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ หูกระจกก็ยังคงเป็นแบบของตัว เอ็กซ์ แอล เอส อยู่นะครับผมสำหรับตัว XHamer คันนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับ หูกระจกเนี่ยก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ ด้านข้างตัวรถเนี่ยก็คือยังคงเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือจะเป็นนี่เลยครับ จะเป็น rack ของตัว XHamer นั่นเองนะครับ เป็น rack ราวหลังคาแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นนะครับผมที่ทาง Ford ร่วมมือกับ Hammer เนี่ยเขาจะได้รับประกันเดียวกับตัวรถยนต์ของเราเลยนะครับ รถ Ford ของเราเนี่ยจะมีการรับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ตัวอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นตัวนี้เนี่ยเขาก็มีการรับประกันเช่นเดียวกับตัวรถนะครับ ก็คือ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับว่าทางท้ายรถของเราเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ มาดูกันที่ในส่วนของตัวท้ายรถกันต่อนะครับ ผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ roll bar กันก่อนเลย จะสังเกตได้เลยครับว่า roll bar ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เดิมๆนะครับจะไม่มี roll bar หรือราวหลังคามาให้นะ แต่ว่า Ford นะครับผมร่วมมือกับทาง Hamer นะครับใส่ชุดแต่ง roll bar Hamer แบบนี้ให้มาจากโรงงานเลยนั่นเองนะครับ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคุ้มมากนะ เพิ่มเงินอีกแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวชุดแต่ง Hamer แบบนี้ไปเลยนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ จากโรงงานเลยนะ แล้วก็ดังด้านท้ายรถเนี่ยก็คือยังคงเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล เอส อยู่นั่นเองนะครับ ติดสัญลักษณ์คำว่า เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นชื่อว่า XHamer นะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ตรงใต้โลโก้ Ford แบบนี้นะครับ ทางบันไดท้ายรถเนี่ยครับผมก็คือยังคงแบบสไตล์ เอ็กซ์ แอล เอส อยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตัวภายในรถกันต่อนะครับ ผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ ผมจะพาไปชมเลย ก่อนที่จะไปรับชมภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวกุญแจกันก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวกุญแจวันส่งมอบรถนะครับ จะได้สองดอกแบบนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ ตัวที่สองนะครับก็คือจะเป็นกุญแจสำรองนั่นเองนะครับ ตัวกุญแจรีโมทเนี่ยสามารถขันได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับยังไม่มีระบบ Push Start นะ จะเป็นระบบไข Start แบบนี้มาให้อยู่นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของตัวภายในกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราพามาชมครับ มาดูภายในกันนะครับสำหรับตัว XHamer คันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นกันที่เบาะกันก่อนเลยนะครับ เบาะนะครับตัว XHamer นะครับยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เบาะหนังนะ หากพี่ๆท่านใดที่สนใจตัวรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวบอมจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับ สีแล้วแต่เลือกเลยนะครับ สีแดงสีเขียว สีเหลืองสีอะไรก็ตามนะครับ แล้วแต่เลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลนะครับ ก็ยังคงเป็นแบบสไตล์เดิมๆนะครับ ผมจาก เอ็กซ์ แอล เอส เป็นพื้นฐานของเขานั่นเองนะครับ ตัวรุ่น XHamer เนี่ยก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ จอตรงกลางนะครับ เป็นจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะครับ ผมให้มาใหญ่ๆถึง สิบ นิ้วเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว แอร์นะครับ ผมยังคงเป็น แอร์ปรับระดับปกติอยู่นะครับ ผมเป็นแบบออโต้นะ แต่ยังไม่ได้แยกซ้ายขวานั่นเองนะครับสำหรับตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบ หก สปีดนะครับ ผมเป็นเกียร์ออโต้ครับที่สามารถ shift up และ shift down ได้นะครับ เบรกมือนะครับก็ยังคงเป็นเบรกมือแบบคันโยกอยู่นะครับ ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้านะ แต่บอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยใช้งานง่ายที่สุดแล้วครับพี่ๆสำหรับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มาพร้อมระบบ multifunction นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวบอมจะพาไปดูหน้าจอผู้ขับขี่นะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะ นี่ครับ ในส่วนของหน้าจอผู้ขับขี่นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ ผมถึง แปด นิ้วเลย เห็นไหมครับ จะเป็นจอดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าปุ่มต่างๆ ได้นะครับ ผ่านทางพวงมาลัยเลยนะครับผม สมมุติว่าถ้าเราอยากจะไปดูในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยคุณภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคันนี้คือรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะฮะ นี่พวงมาลัยเนี่ยยังไม่ใช่แบบหุ้มหนังนะครับ ยังคงเป็นแบบยูรีเทนอยู่นะครับผมแต่ว่าเราสามารถเอาไปหุ้มหนังในอนาคตได้นะครับ ในส่วนของตัวเบาะยังคงเป็นเบาะแบบอัตโนมือเป็นคันโยกอยู่นะครับผมแต่ว่าแบบนี้เนี่ยใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ แผงประตูนะครับผมสำหรับตัว XHamer คันนี้นะครับผมได้แผงประตูแบบบุนุ่มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้างบนตัวนี้ยังคงเป็น hard อยู่ยังไม่ใช่ soft นะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็น soft touch มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลาเดินทางไกลนะครับบอกเลยว่านุ่มสบายมากครับผมจะเท้าแขนแบบนี้นะ ในส่วนของตัวกระจกนะครับเราจะให้แบบไฟฟ้ามาให้ทั้งหมดสี่บานนะครับแล้วก็คู่หน้าเนี่ยจะเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับและยังสามารถควบคุมกระจกมองข้างได้ด้วยนะครับผมเป็นแบบระบบไฟฟ้าทั้งสองบานเลยนั่นเองนะครับแผงประตูนี้ก็คือสวยงามครับเป็นแบบสีดำนะตามสไตล์ของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของตัวทางด้านฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวรุ่น XHamer นั่นเองนะครับสำหรับตัวห้องผู้โดยสารทางด้านหลังนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตามสไตล์ของตัว XHamer นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Low Series นะครับแต่ว่ามีเท้าแขนพักแขนตรงกลางมาให้ด้วยนะครับและในส่วนของตัวตรงกลางเนี่ยก็คือจะมีช่องเสียบไฟให้มาหนึ่งจุดนะครับก็คือจะเป็นช่องเสียบไฟขนาดสิบสองโวลต์นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับผมก็คือจะเป็นแผงประตูที่บุนุ่มทางด้านล่างแบบนี้มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านบนก็คงยังเป็น hard อยู่นั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยบอมได้จับตัว XHamer ครับผมมารีวิวให้พี่ๆทางบ้านได้รับชมกันนะครับได้ชุดตกแต่งจากแบรนด์ Hamer แบบนี้รอบคันเลยนะครับเอาเป็นว่าหากพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมตอนนี้บอมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับผม XHamer นะครับผมลูกค้าเพียงดาวแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมผ่อนสี่ปีนั่นเองนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับรีบจับจองกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Limited Edition มีให้ไม่เยอะนะครับมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะเอาเป็นว่าหากลูกค้าท่านใดที่ซื้อคันนี้ไปปุ๊บอยากจะเปลี่ยนแม็กอยากจะใส่กันชนหน้า Hamer อยากเปลี่ยนบันไดท้าย Hamer อยากเปลี่ยนบันไดข้าง Hamer อยากเปลี่ยนยังไงก็สามารถแจ้งรายละเอียดบอมได้นะครับเอาเป็นว่าหากพี่ๆท่านใดที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับสามารถมาดูคันจริงได้ที่นี่ครับฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับหรือหากพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่และอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมอยากจัดไฟแนนซ์นะครับผมบอมมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะครับส่งพี่ๆไฟแนนซ์เนี่ยไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาเป็นว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าและคุ้มราคามากๆเลยนะครับผมอยากดูตัวจริงมาดูที่นี่นะครับฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับผมเอาเป็นว่าอยากได้แบบนี้อยากหล่อแบบไหนก็ทักบอมมาได้ครับและเจอกันในวันส่งมอบครับสำหรับวันนี้บอมต้องขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ